เอาลงแม่เฮาแล้วก็ขันดอกไม้ให้พ่อแม่เด้อพ่อแม่เด้อให้พ่อลูกเต้าลูกหลานเฮาอีพ่อบาดนี้
ขวัญนาคพี่น้องวันเสือสู่ขวัญต่อนะคะ
ไม่หอม
อะไร ได้ลูกเดี๋ยวเขาไปเอา
ไปยืนน้ำกันนาคสามนาค ขอหอนน้ำหนัก
ไปเนี่ยเดี๋ยวได้สามคน
แล้วออกมาแล้วว่าอันท่านเจ้าซินซิน
ว่าเพิ่นไปเอาอยู่ ถ้าเราจะมัดก็ได้หรอก
ย่านหัวล้านบ่พี่หอม
เดี๋ยวหนามาเนี่ย
ทำเอาโทรศัพท์มา เอาโทรศัพท์ตกมา ไอพี่ไอ้ต้องไทยให้
เกี่ยวก้อนตาเราเด้
โอ๊ยมา
เฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้ไม่หยุดใส่ไม่หยุด
หยุดไปใส่
ไม่หยุด
ไม่ใช่แบบ แม่ใส่แม่
เอาบ่ละบอกพ่อแม่เฮา
เดี๋ยวละย่านยังหยุดมา มา ไปอยู่ตั้งเด้อลูกไป
มันหลายคนมันบ่พร้อมกัน จับลูกกาจับน้ำจับสองมือเอาวาน้ำข้ามเด้อนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สัพพะปาปัง วินัสสตุ บาปเพราะโมโห บาปพ่อโทโส บาปที่ลูกหลาน ได้พลั้งพลาด ได้ประมาท ต่อพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย ลุงป้าก็ดี ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ทั้งต่อหน้า และลับหลัง ขอได้โปรด อโหสิกรรม ให้แก่นาคทั้งสามด้วยเถิน เอาก้มลงมาน้อมหัวลงแม่เฮารับเอาขันดอกไม้ให้พรนะแม่เด้อพ่อแม่เด้อให้พรลูกเต้าลูกหลานเฮาอีพ่อบัดนี้
บอกเอา ตั้งใจบวชเรียนเขียนอ่านเอาเด้อ
เอาว่าแล้วก็ว่างมันนาคนาคนาคเขาว่างมันนาคว่างเลยละมันว่างว่างเอากราบกราบล่าอีกบันความกันคือเก่าเอากราบถามแกคือเก่า
อย่าใส่นับเถอะ
รับแล้วรับแล้ว
อันโหสิกรรมซื้อจะให้
เอาไปบัน ไปบายสีบัน
ไป มาเนี่ยเอา สู้หันพุ่นบ่รถบ่
จักแล้วแต่อีแม่ฮะสิตักตั้งใช้หม่องได้มันกว้างเอาโลด
เอาหยังไงยับบอกที่ละเนี่ยขั้นที่เอาหัน
ทุกเทียนไปเรียนเทียนไปพ่นตัวนี้ตั้งไว้นี้ เรียนเทียนตัวนี้ไปเรื่อยๆ
จุดเหมือนใหม่แน่ละมันใหม่ได้เนี่ย
มัน
ปิดพัดลมให้แน่
หันไปทั้งบุญเจเจบ่ต้องปิดหันไปทั้งเพิ่นบุญ
ล็อก ล็อกแม่ล็อกดึงล็อกเลยแบบนี้ล็อก เออสวยมาก
หันได้ร่องอยู่บ่ไง
ฮะ
หันได้ร่องอยู่บ่ เทียนเท่าน่ะเทียนสามขวดเท่าน่ะเทียนย่อยลงสิบ่ถืออัน
โอ้
ถาถือแพร่บ่บ่
บนมีในร่องนี่แหละ ตั้งรถให้มันไหลลงให้มันละ
ใช้ฟองไปใส่อีก
ผูกแขนพระพามเพิ่นเนี่ย
อันอ่อนก็เอาให้มันอ่อนไปทั้ง
สาธุสมพรได้แม่ต้อมเด้อให้พรพ่อพามา เอาพร้อมแล้วบัดแม่พอปิดพอปีเนาะไงเนาะ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วบัดเอาแม่เฮามอบพระขวัญนี่แม่บัดมา
เอา
ใครจะมาพระขวัญให้พ่อพามบัดมาจับพระขวัญหน้าเขาจับพระขวัญเด้อนาคเด้อ
จับพระขวัญเลย จับจับ
จับพระขวัญน้ำกันเอา
ทั้งเครื่องเลย จับทั้งเครื่องรถ นั่นละ
ฟังนาคระดับเด้อฟังพ่อพามสิได้เว้าบัดเพิ่นว่ามอบพระขวัญให้เพิ่นว่าผ้าขวัญนี่เป็นผ้าขวัญแก้วพ่อแม่เฒ่าแก่ตกแต่งแล้วจึงได้ย่อมามีข้าวตอกดอกไม้กับกล้วยไข่ทั้งหมด
เอาออกจากดังก็ได้นั่นอันเทียนนี่ ออกมันถึกดัง
มีทรัพย์สินเงินทองสิ่งของที่ย่อมวลได้เวลาสมควรแล้วพ่อพราหมณ์ที่ได้ประกอบพิธีในการบายสีสู่ขวัญผูกคอตัวแขนผูกแขนอวยพรอวยชัยให้นาคทั้งสามเฮามื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อสันวันดีเป็นมื้อวันตั้งเม้งในช่วงเช้าการมีได้การปลงผมแล้วก็มากล่าวคำคารวะ
มันอยู่ไกลจังไดโบจุดังมันอยู่
พ่อแม่ปู่ย่าตายายก็ถือว่าผู้เป็นมุ่งบุพการีคุณลูกเต้าลูกหลานได้ล่วงเกินพ่อแม่ไปด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจสิ่งใดก็แล้วแต่เนาะแม่เฮาได้รับ ขันหาแล้วก็อนุญาตคือเอาโหสิกรรมให้บ่ให้เป็นบาปเป็นกรรมเด้อให้ตั้งอกตั้งใจบั่นเขาไปบวชเฮียนเขียนอ่านอยู่ในไส้ผ้าเหลืองอยู่น้ำหลวงปู่หลวงตาเฮาวัดบั่นหินเหล็กไฟเฮาเด้อตั้งอกตั้งใจบวชทางกายบวชทางใจเด้บ่บวชตากายใจอยู่ในเฮียนในซ่านในบ้านน้ำซองอยู่น้ำเวียกน้ำงานอันนั้นมันกับบ่บุญบ่เกิดเนาะใหญ่เนาะ
ได้ยินบ่ล่ะ
ถ้าที่ให้บุญเกิดก็คือบวชทางกายบวชน้ำใจน้ำ
เออน้ำกันเหมือนละ
น้อมจิตน้อมใจเข้าสู่ศีลสู่ธรรมสู่หลักธรรมคำสอนคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้ามื้อนี้ช่วงบ่ายๆก็สิได้เข้าสู่ผ้ากาสาวพัสอยู่ในส้ายผ้าเหลืองสร้างความดีอกดีใจให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้องให้ผู้ให้พวกผู้ที่เฮาเรามาเชิญมาร่วมกันโมทนาสาธุในการบวชลูกบวชหลานมื้อนี้เด้อ2 กอง 3 กองบุญ3 กองบวช3นาคเฮาเด้อล่ะเด้อตั้งอกตั้งใจบันเด้อเอาศึกษาพระธรรมวินัยพระธรรมคำสอนการรักษาศีลนำเด้อให้พรพ่อให้พรแม่ญาติพี่น้องผู้มาให้ทรงจังหันทรงเพี้ยนเด้อล่ะเด้อสิได้9 มื้อ 10 มื้อเดือนหนึ่ง2 เดือนก็แล้วแต่บุญเฮาอันนี้พ่อแม่ก็บ่ได้ว่าตั้งให้ตั้งอกตั้งใจรักษาศีลให้มันครบให้มันบริบูรณ์ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อ
ให้จัก ให้ใจได้จักพรรษาหนึ่งละ
แห้งดีแห้งย่อมือสาธุนำให้เป็นเจ้าอาวาสก็แห้งดีเด้ออยู่ดีมีแห้งความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี
โอ้ เป็นเจ้าอาวาสบ่
นึกสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการคือ
มุ่งให้แน่
มงแม่มง
มุ่งกล้องให้แน่
นั่งอยู่หันเด้อเจ้าเพราะว่าเอาเก้าอี้มานั่ง
เอาเก้าอี้มานั่งให้กันละ
บ่เป็นหยัง
สิได้ตีหนูอยู่
อ่ะพนมมือขึ้นหน้าบันเอาบัน
เก้าอี้นั่งอยู่หันละ
เออนั่งอยู่หั่นละเจ้าเก้าอี้นั่งอยู่หั่นละ ไปใส่ละผู้ชายขึ้นหน่อยคักเถอะไปใส่
ไปล่ะ
ผู้ชายเขาไปเฮ็ดงัว
อ้าวว่าแล้วคือจังเฮ็ดว่า
พี่หมาเราบ่ได้เฮ็ดเด้ เออ
เอารถ
คนของชวนกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุพุทธบูชามหาเตชะวันโตธัมมบูชามหาปัญโย สังฆบูชามหาโพคาธิวโห
แล้วล่ะ
อิมังมาลาบุพหังสิงคลังอาคีทานังปฏิปังพุทธัสสะบูเสมาธัมมัสสะบูเสมาสังฆัสสะบูเสมาอิมินาสกาเลนะตังพุทธังอภิปูชยามาอิมินาสกาเลนะตังธัมมังอภิปูชยามาอิมินาสกาเลนะตังสังฆังอภิปูชยามาอรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเท
มาแล้ว เอายาย
มิ สวากขาโต ภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ปริตวานะเมตังสเมตาภทันตา อาวิกิตจิตาปริตังพนันตุ สักขีกาเมจารูเปกิริสิขรตเต จันตริเควิมานี ทีเปรัตเถจคาเมตรุวนะขะหเนเคหะวัตถุมหิเกเตภูมิจยันตุ เทวาสารธารวิสเม ยะคาคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยัง มุนิวรวะจนังสาทโวเมสุนันตุ พุทธังอาสิทธิอุทกังน้ำออกบ่เย็นเดียมนะออกมาจากปากราชสีตัวพานแผ้วโอมนะออกจากปากสร้างแก้วนะคุณสโรมนะยะถาภูรัง กะยังติมดีดังกอมนะธัมมังอาสิทธิอุทกังน้ำออกบ่เย็นเดียมนะออกมาจากปากหน้าข้าตัวแก ออกจากปากแม่แพ้แก้วตัวที่อยู่จอมเขาเป็นเล่าลวงอาโปเปียวเป็นสิทธิสวาหุมนะสังฆังอาสิทธิอุทกังน้ำออกบ่ซึมสายนะออกมาลายเหลียแลจงคอยเลี้ยงพ่อแม่แลลุงตา นะจงคอยเลี้ยงท่าสีท่าสาและคอยขาจงคอยเลี้ยงสร้างมามนะและงัวควายนะอย่าให้บกเป็นหาดนะอย่าได้ขาดเคินหวังนะสัพพการังนาคียันตีก็เต็มดีดังกอมนะอมสาตื่นสาตื่นน้ำไหลลื่นล้นนะเหนือแผ่นธรณีนะมาแต่อนุมาตนาที นะน้ำก็ไหลพาป่าดงดอนนะน้ำมาก่อนชื่อว่าพระพุทธคุณนะไปเป็นอู่แก้วมุงคำน้ำที่ปอทองฟ้องผาตองทักชีนี่นะปัจจนาทีนะน้ำอันนี้ก็มีหาแม่น้ำนะอันใหญ่เหลือหลายมีชื่อว่าอนุมานะคงคายะมุนาอาจิระบดี นะมาหิงสาสารภูมินะอากอนแก้วแก้มคำเดือระดาษนะหยาดทั่วพื้นซื่นใสงามนะอันไล่ลามมาด้วยมูอีแคมนะแล่มังกรนะส้นลอดเป็นที่อยู่ แห่งมูมัดแชพ่อห้อยนะกูจะหดชิงคนแต่ละหน่อยนะให้จะได้เงินคำเสียและผามามากเหลือหลายทั้งงัวคุ้ยเกิดมาพ่อพันแม่ จงคอยแผ่ไปหอดทิพย์พระห้องหนใดแอมนะให้ได้ดังคำคานิ่งนะสัพพโลคาระงับโยวินาวินาศอุบาทสวาหายสีสี สิทธิชัยมังคลานาคีมนะสวัสดีเงาโย นาเพราะหายโหดหายหนีอันตรายราคีหายสวงเข็นควงหายสู่หนีเพราะเห็นมีวินาศบริษัทนี้ไกลนะพุทธรูปคมแพมนะเดชะพุงมาคำบันดาลพันทีบนะขอให้หีบเสนีสังฆาตีฝูงให้ยิ่งเทียมตนนะใจกังวลเดียดหอนนะสัพพะข้อคอนหายเสีย อักษในวันนี้ตี ของสามที่เอามงบัน สีสีสุมังคาระสุภาวิเศษอดิเลกใจสี สวัสดีจงมีแก่ฝูงข้าทั้งหลายทั้งนอละเทพานาคุตเทวบุตรเทพยุดามนะอินพรมยมราชจตุราทั้งสี่ทุกที่พร้อมจักรวาลนะกับทั้งภูมิสถานเจ้าที่พร้อมกันมาส้มเสื่นยินดี นะซึ่งมังคาราศีอันวิเศษนะวันนี้พระเกศเข้าสู่ราศี เป็นวันดีสุดขนาดอินทผาทพร้อมเพียงทั้งนาวงขาดกูพร้อมกันอยู่โซนร้อนนะอาทิตย์จนจันทะเลอถึกหน่วยชื่อว่าอุตตมราศีเป็นวันดีวันดีทีอมตโสกงาอุตตมโย
ลิ้นกิน ไปเฝ้าเกตเขาเกตอยู่
อุตตมราสามนะอุตตมไสยาอุตตมเศรษฐาวันนี้เป็นวันลาภาอันลำเลิศประเสริฐมงคลนะบุญแปลงดีแต่งแล้วผ้าขวัญแก้วย่อมามนะมีทั้งเท้าพญาเสนาและอามาตย์ทั้งนักปราชญ์พร้อมซ้อนล้อนกันทวนนาไหลลังเทมามนะทั้งหญิงชายและสาวเบาใจคิดเอายินดีนะเพื่อจักบาสีเจ้านาค เจ้าจักได้พัดภาคจากห้องเกหาเจ้าจักได้ลาบิดามารดาออกไปบวชสร้างผนวดในศาสนาเจ้าก็คิดเห็นสังขาราเป็นทุกขังอนิจจังอนัตตามนะบ่มันเที่ยงหูบิดเอียงไปมานะเป็นอนิจจาบ่ได้เลิกแล้วนะบ่ได้ว่าขาดจากมรณะนะเจ้าก็คิดถึงคุณบิดามนะมารดาได้เลี้ยงมาเป็นอันยากนะเลี้ยงลำบากทุกวันคืนนะแต่อยู่ในอุทรท้องแม่ ลำบากแท้หึงนานนะเกียละการนักนวงทองกินของเผ็ดแสบฮ้อนนะแม่ก็คอยเพียรนะเจ้าก็อยู่ได้กำหนด10 เดือนบ่ละบวนทวนทศมาศแล้วนะเจ้าก็คาดแค้วออกจากท้องแม่มารดานะมุมท้องมาเลือดแล้วนะลูกแก้วแม่เป็นผู้ชายนะฟุ้งตาง่ายก็ซุ่มเตือนย่อยกยืนเจ้าออกมาล่างนะล่างคนหาไม่ได้แล้วนะจึงตัดสายแห่
พับเอาสมบูรณ์
แผ่สายเบื่อมนะล่างคนถือไว้น้ำมาล่างนะ
พับ เอาคนมันขึ้นมาว่าพับมันยังอยู่
ล่างคนจึงเอาผ้าพื้นกว้างมาตุ้มห่อ
พับ มันยังแน่น
แม่ก็อุ้มเจ้าใส่ในอกยกเจ้าใส่ในเผานะแม่จึงเอาเข่าป้อนแลวันแลสามขาบนะอาบน้ำแลสามทีมนะ
เห็นไหม
แม่ก็ขัดสีแลรูปไล่นะแม่ก็เอาใจใส่ทุกคำเศร้าบ่มีข้ามนะขั้นว่าถึงฤดูปีใหม่มาฮอดแล้วนะผ้าแผดห้องเสียงดัง แม่ก็อุ้มเจ้าใส่ในอกยกเจ้าใส่ในอูอุ้มสักกินนมนะแม่ก็ส้มลูกแก้วนะเลี้ยงไงแล้วพ่อแลนไปมานะตามภาษาเด็กอ่อน สะอ่อนนาแล้วใหญ่เป็นคนนะคำกังวลข้างแขนนะนักน่วงแน่นในใจ นะ